สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูนานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว เอาใบงานขึ้นมาพร้อมครูนาเลยค่ะเด็กๆแบบนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูใบงานของเรานะคะ จะเป็นภาพ ต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆดูดีๆนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะจะมีอะไรคะ วงกลมแบบนี้บนต้นไม้เต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือ สีไม้นี่เองนะคะ เอ๊แต่วันนี้นะคะเด็กๆจะระบายสีได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนานะคะ จะให้เด็กๆนะคะ วาดวงกลมนะคะ วาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นก้นหอยเลยนะคะ เดี๋ยวครูนานะคะ จะวาดให้เด็กๆดูก่อนนะคะ อ่า ดูๆนะคะเด็กๆ อย่างนี้เลยนะคะ วาดไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่ให้เต็มเลยให้เต็มวงกลมเห็นไหมคะ อ่าอีกรอบนึงนะคะอ่าเปลี่ยนสีจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูนานะคะ นี่ อย่างนี้นะคะดู วงกลมช้าๆนะแบบนี้เลยนะคะ เอาให้เต็มวงกลมเลยนะคะดู นี่แบบนี้ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูนานะคะ จะให้เวลาเด็กๆไปทำใบงานของเด็กๆนะคะ พร้อมแล้ว ไปทำเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ติ๊งติ๊งนี่ค่ะ ของเด็กๆเป็นไงบ้างคะทำได้ไหมเอ่ย แต่เด็กๆสังเกตดูของครูนาจะมีอะไรคะ อ่า จะมีตกแต่งข้างๆด้วยนะคะ เด็กๆจะตกแต่งเป็นรูปทรง เป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามจินตนาการเด็กๆเลยแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะ วันนี้ครูนาขอลาไปก่อนค่ะ